จ้า สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะจ้า พี่น้องปองปายมื้อนี้
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังน้
สิพามาเฮ็ดของแซ่บเด้อจ้า
อ
ลาบ ปลาตอง ก็สิมีปลากายอยู่ตัวหนึ่งให้ทายเบิ่งอันไหนคือปลาตองอันไหนคือปลากาย แตกต่างกันอยู่แค่หม่องเดียวเด้อค่ะ คือจุดนี่ ปลากายจ้ะ
อ๋อ
ถ้าบ่มีจุดบอกนี่จะปลากายเพิ่นก็สิกลายมาเป็นปลาตองจ้า <laughs> แต่ว่าหน้าตาเพิ่น
เป็นตระกูลเดียวกันเนาะ
ก็
หน้าตาก็คือกัน
คล้ายๆกันค่ะแต่เพียงนี้ทางนี้มันสิโค้งกว่าแล้วมันสิงอนกว่าปากเพิ่นน่ะ
อ๋อ ปากเพิ่นสิงอนกว่า
แล้วเพิ่นก็สิมีจุดตรงนี้
เพิ่นประมาณว่าสวยเลิศเชิดหยิ่งว่างั้นเถาะ
จ้าเพิ่นก็มีลายจุดๆๆแต่ลายตรงนี้จ้าเนาะ
อ๋อเพิ่นก็งามอีหลีนั่นล่ะ
จ้าเดี๋ยวว่าจะพาไปเบิ่งวิธีแล่แล้วก็วิธีขูดเด้อจ้าเด้อ
แล้วก็ อ่า เครื่องปรุงมีหยังแหน่
เครื่องปรุงก็นี่ล่ะค่ะ
ค่ะมีหยังแหน่
ลาบก็มีหอมเนาะหอมแดง อันนี้สิใส่น้ำ ต้มปลาแดกเด้อจ้าสิเอามาคนเนื้อปลาน่ะจ้ะอันนี้คือ ข่าซอยละเอียดกับ ใบบักกูดเด้อจ้ะ
บ่เห็น บ่เห็นใบบักกูด
ใบบักกูดบักกูดซอยละเอียดแบบนี้เด้อจ้ะ
โอเค จ้า
ลาบเป็ดก็เฮ็ดได้เด้อจ้ะสูตรเดียวกันเลย แล้วก็
จ้ะ
ใบผักชีใบเลื่อยหรือหอมเปรย์บ้านเราแล้วก็สะระแหน่จ้า
อืม
พริกน้ำปลา
อืม
แล้วก็เนี่ยน้ำปลาแดกเราสิต้มก็ข้าวคั่วบักพริกป่น
จ้า
บักนาวแค่นั้นล่ะจ้ะ
ไปเบิ่งวิธีแล่ปลาเนาะ
จ้าไปดูวิธี
จ้ะ
ตัวนี้ก็เนื้อนี่มันสิมีเกล็ดด้วยค่ะมันต้องขอเกล็ดมัน แล้วนี่มันก็จะนะ
เอาที่ถนัดล่ะเนาะ
กรีดนะคะตามร่อง สันหลังเพิ่น
กรีดออกมาเป็นแผ่นเลยเนาะ
จ้ะตามร่องสันหลังเพิ่นนี่เห็นบ่นี่
แล้วก็เอาช้อนขูด
กรีดยาวมาเลยโอเค
มันเหลืออยู่ตัวในตัวใหญ่อยู่ตัวเดียว คิดพ้อลาบปลาตอง เป๊ะเลย
บ่ค่อยเก่งปานใดดอกเด้อจ้ะเฮ็ดตามประสานี่ล่ะ
ตามนี่ล่ะ เราบ่แม่น
มืออาชีพ
แม่ครัวมืออาชีพขายของเนาะเราเป็นแม่ครัวเฮ็ดทำกินนี่ล่ะค่ะ
พอเฮ็ดได้ พอได้พอเฮ็ดได้
ก็เฮ็ดได้เฮ็ดสู่กันกินนั่นล่ะ
เฮ็ด ก็กรีดเนี่ยปลายมีด
มีหยังในครัวก็โจกมาเฮ็ด
มันกรีดออกมา สิยากแหน่จักหน่อย มีกระดุงกระดูกเพิ่นเนาะ
อา
เนี่ยถ้ามันได้แล้วมันก็บ่ยากมันก็กรีดตามสันหลังมันง่าย
มันง่าย อืม
นี่เห็นไหม
ไอ้ปลาตัวนี้ปลากายเพิ่นเอาไปเฮ็ดลูกชิ้นนำได้เนาะเฮ็ดลูกชิ้นปลาเนาะ
จ้าปลากายจ้ะบ่แม่นปลาตองเดะปลากาย
ปลากาย
เฮ็ดลูกชิ้นที่ว่าเพิ่นเฮ็ด
เฮ็ดลูกชิ้นปลา
แกงเขียวหวานนั่นจ้า
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
ลูกชิ้นปลากาย
ปลากายนั่นแหละอันเดียวกันขูดแบบนี้แหละจ้ะ ก็สิขูดแบบวิธีนี้
ซอยๆ
ค่อยๆค่อยกัน
เพราะว่า โต๊ะเฮ็ดเราบ่ใหญ่
ขั้นตอนขูดนะจ๊ะค่อยๆขูดไปนะจ๊ะเนี่ย
ขั้นตอนขูด
เนื้อเพิ่นนี่
อืม
ไป เห็นบ่นะ ขูดจั่งใดก็ขูดไปโลดมันออกจากหนัง
แม่น บัดนี้กระดูกกับหนังก็สิไปต้มส้มซด
บ่ทีมันก็ไปต้มน้ำซด พอได้โล่งๆคอเนาะ
แม่น
กินน้ำซด
กินได้เบิดโตปลาตัวนี้บ่มีหม้องถิ้ม <chuckles>
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ตัวนึง
โอ้ข้างหนึ่งก็ได้หลายเนาะ
นี่ไปขูดบ่ออกก็ปล่อยเพิ่นไปเอาไปต้ม
แม่นก็ติดหนังอยู่หั้นล่ะ เดี๋ยวก็ค่อยไปสับเป็นชิ้นเป็นชิ้น
บ่ออกก็ปล่อยเพิ่นไป
ซดก็ซดก็เหลือไว้ก็เหลือคาหนังไว้แหน่ติ <chuckles> เนื้อ <laughs> เออ
อันนี้เด้จ้ะเห็นบ่มันก็สิได้ส่ำนี้แหละข้างหนึ่งเห็นบ่นี่
โอเค
ที่ว่าอยู่ในโครงเพิ่นน่ะขูดได้เด้อจ้ะ
เหลือหลายอยู่เดะอยู่ในโครง
จั่งซี้
เหลือหลายเติบอยู่เดะ
ขูดได้คือกันนี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ก็ได้ ขูดเอาจนว่าเบิดพู้นล่ะโอ้ยมีฮอดไข่
ไข่ นั่นล่ะแซ่บ ตัว
ตัวนี้ก็เอาไว้เพิ่นอีกแหละ
มันมีน้ำนัวสดแหน่
เอาไว้ต้ม จ้ะชิม
ต้มน้ำปลาแดก คนเด้อบาดนี้เนาะใส่หยังแหน่ น้ำต้มเพิ่น
ใส่ตะไคร้ข่าตะไคร้ค่ะ
ใส่น้ำปลาแดก เฮ็ดซะ คนลาบ
ใส่น้ำปลาร้าปลาแดก
น้ำปลาแดกเออ ปลาแดกในครัวดอกค่ะ
น้ำปลาเหนื่อย
ครัวนี่ครัวสองภาษาเด้อค่ะเด้อ มีทั้งภาคกลางแล้วก็อีสานปนนำ
นั่นมันคือเสียงในฟิล์มจ้ะ
ครัวสองปอค่ะ ครัวสองปอแล้วก็ครัวสองภาษานำ
<laughs> ระบบสองภาษา
ระบบสองภาษาค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า
คือแปลอีสานวันละคำให้ฟังด้วยค่ะ อันใดที่ไม่เข้าใจ คุณจะได้รู้จักคำภาษาอีสานได้ลึกซึ้งขึ้น
เพื่อคนไทยเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งเนาะจ้าเพิ่นก็สิบ่เข้าใจ
แม่นอยู่
ค่ะให้มันเดือด
ว่า
ย้านคำว่าขิวเพิ่นก็สิว่าอิหยังวะขิวอะไรวะขิวขิวคืออะไร
เพิ่นก็สิว่าอั่นควันไฟเพิ่นก็สิว่า
มันสิขิวควันไฟก็คือ มันจะเหม็นควันไฟน่ะค่ะถ้าภาคกลางเขาจะพูดนะคะ
แค่นี้นะ
แต่คนอีสานเราก็มันสิขิวควันไฟ
จ้ะจากที่
อ้าวเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ
เอาได้เอาก็สิขูดนะ
นี่เด้อค่ะหน้าตา
นี่เลยจ้ะนี่แหละเดี๋ยวถ่าย
จักโตได้ส่ำนี่
เดี๋ยวถ่ายเมื่อกี้มันจักโตสี่โต
สี่ตัว
สี่
ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยสามตัว
อ๋อ
ได้ส่ำนี้แหละจ้ะแต่ว่าเอานั่นนี่ใส่โอ้
มันก็สิหม้อใหญ่ขึ้นเนาะ
เยอะแยะอันนี้สิไปสับด้วยจ้า
เอาบัดนี้สิบุบเครื่องใส่ต้มแม่นบ่
จ้ะ อันนี้เฮ็ดเครื่องหาใส่ต้มปลา
ใส่ต้มปลาอ๋อ บ่ตำละเอียดแรงแค่บุบๆเนาะ ก็ต้มบ่แม่นแกง
แต่ว่าจริงเนี่ย ก็บ่ถึงกับละเอียดเป็นเครื่องแกงเนาะแต่ว่าก็ละเอียด
แม่นแค่บุบๆแค่ให้เพิ่น
ละเอียดแน่
น้ำมันเพิ่นออกแค่นั้นล่ะ แต่คันเราสิใส่แกงเราต้องตำละเอียดจักหน่อย คนละอันกัน
เออว่าตำเป็นเรือใบ <laughs> น่านมาดูจัง
ตำแบบเรือใบ โมโหแล้วบ่บาดนี้
แม่นโมโหตัวโสละเด้อจ้า
โมโหโทโสแล้ว
อันนี้ก็ ขอมือโขกเลยจ้ะ
ขอมือนำบ่แม่นขอแต่บักพริก
<laughs>
<laughs> ขอมือนำตำนำค่ะ ตำแค่บุบๆค่ะบ่ต้องไปละเอียดปะออเอาแค่มันขาดจักหน่อยมันเท่านั้นล่ะ เราสิใส่ต้มตอนนี้เราสิเอา น้ำร้อนคนปลาบาดนี้ อันนี้ต้มสุกแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็ตักน้ำออก เพื่อสิให้เพิ่นอุ่นจั่งค่อยสิมาคนปลา นี่ก็ น้ำใส่ต้มปลาเลยบาดนี้เนาะ
ย่านน้ำบ่ทันได้พอไง
โอ้ยพอแล้วค่ะ
พอบ่
หลายค่ะหลาย
โอเคแล้วเอาน้ำเติมต้มปลาเลย
เออต้มปลาไปเลยเนาะ ซ้ำน้ำอุ่นบาดนี้ว่างหันทาน้ำเดือดบัดนี้ทาน้ำอุ่น <laughs> เป็นหยังต้องต้มให้เดือด
ไม่ใช่เราต้มให้เดือด
<laughs> คือบ่ต้มให้อุ่น
แล้วก็ใส่
<laughs> เดือดแล้วเนาะ
นี่เลยจ้าพริก
ใส่พริก
หอม
ตำพริกที่เราบุไว้เมื่อกี้นี่
จ้า
ทรงสิเผ็ดเนาะ แดงจึ่งครึ่ง
แดงซื่อๆดอกแดงบ่ถึงทหาร
<laughs> บักพริกหยวก <laughs>
แม่นบักพริกหยวกไทยเด้อ
ปลูกก็ปลูกเอาแต่น้ำหนักเนาะใหญ่ใหญ่บ่เผ็ดเอา
เครียดกินหมึก
เครียดกินหมดดีแล้วเครียดกินหมด
โอ้โหเครียดรวยนะน่าเครียดกินหมึก
เดือดแล้วบ่คะน้ำเดือดแล้วเนาะ
เดือดละจ้านี่มันยังเดือดอยู่นะจ้าเอาปลาใส่โลด
บัดนี้ก็ขั้น ตอนใส่ปลาแล้วบาดนี้
แห้ง แห้งแล้วก็
ส้มบักขามนี่ใส่ตอนไหนเนาะ
เดี๋ยวก็ใส่ตามก้นกันนี่แหละค่ะ
อ๋อ
เอาปลาลงก่อน
อืม
ถ้าบ่พิถีพิถันค่ะเพราะว่าอันนี้ต้มสดน้ำซื่อๆ
ผู้ใดจกอิหยังเนาะพี่น้อง
เออวาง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  จ้าเขาก็ใส่ไปโลด เพื่อความเปรี้ยว
บัดนี้ก็ใส่ใบบักขามไปเก็บมาว่างหั้น
นี่ จ้าบัดนี้เราก็บ่ต้องไปยุ่งนำเพิ่น
ถ้าเพิ่นเดือดเนาะ
แม่นบ่ต้องไปยุ่ง
จั่งค่อยปรุงแม่นบ่
แม่นจ้า
บ่ทันได้ปรุง
เพราะว่ามันมีน้ำปลาแดกแล้วจ้ามันบ่ปรุงยากหยังดอกผงชูรสน้ำปลาจบเลย
เออ ปรุงแล้วค่ะขั้นตอนปรุงแล้วเด้อบาดนี้ ใส่ผงนัว เข้าไป ค่ะ
ช้อนหนึ่ง ใส่น้ำใส่เกลือใส่เกลือนำจักนิดนึงเพราะว่า
ใส่เกลือค่ะ
ชิมเบิ่งน้ำปลาแดกแล้วมันบ่นัว
ใส่เกลือค่ะ
ปรุงนี่ค่อยปรุงเด้อจ้ะ
ค่ะ
มันเค็มมันสิแก่บ่ได้ เราสิเอาเหลือพื้นที่ไว้ให้น้ำปลาเพิ่นจักหน่อยหนึ่ง
อืม
อันนี้คือชิมน้ำแล้วเด้อจ้ะที่สิปรุง
อืม
โอเคจ้ะ เดือดแล้ว ทาความส้มมันออก
โมโหแล้ว ถ้าก็สมใบบักขามออกเนาะ
จบค่ะบ่มีหยังเลย
ว่าอีตงอีตู่เพิ่นก็บ่จำเป็นต้องใส่
บ่จ้ะใส่ส้ม
คือต้มส้มก็จั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นปรุงแล้วนัวแล้วก็ใช้ได้
นี่น้ำเพิ่นเดือดแล้วเราก็คนได้เด้อจ้ะ
ว่า
บ่ต้องวอรี่ วอรี่คือหยังว่ามีภาษาอังกฤษเข้ามาอีกอันหนึ่งเลย
มีฮอดภาษาอังกฤษแทรกเด้อค่ะ
<laughs>
บ่คำว่า worry คันแปลเพิ่นก็คือสิว่า บ่งึดจักเม็ด <chuckles>
I don't care
<laughs>
ฉันไม่สนใจนะจ๊ะ
ค่ะถ้าเป็นภาคกลางก็ฉันไม่สนใจ ถ้าภาษาอีสานเพิ่นว่าบ่งึดจักเม็ดนั่นล่ะ
บ่เงือจักเม็ดสิซิมให้เบิ่ง
ชิมเบิ่ง แซ่บบ่
ยังบ่นัวปานใด
นัวปานใด
ส้มก็บ่ทันออกปานใดเดะจ้ะ
ก็ส้มใส่บั่งหั้นเนาะ
บ่ค่ะว่าบ่ส้มปานใดดอกแต่ว่าก็
บ่ส้มปานใดก็เอา
เอามาปรุงเอาบัดหลัง
บักขาม บักขามบักขามมาใส่
เอามะขามเปียกใส่จ้ะ
เออเอาบักขามเปียกมาใส่
คือสิบ่ได้ค่ะเรื่องรสส้ม
รสส้มบ่ถึงมันก็บ่แซ่บเนาะว่าต้มส้ม อ่า
จ้า
ได้มาแล้วบักขาม
เอาส่ำนี้เด้อจ้ะแค่นี้ก็
ปั้นหนึ่งนั่นล่ะค่ะ
แค่นี้ก็ส้ม
ซอยความส้ม
แค่นี้ก็ส้มไปถึงดาวอังคารแล้ว
เราสิกินได้แบบสุกเด้อค่ะเด้อเราบ่กินแบบเหนียว เรากินแบบสุกค่ะตอนนี้คนน้ำปลาแดก ตัวนี้คือหลังจากคนในครกเมื่อกี้
ให้มันเหนียว
ให้มันเหนียวผู้เพิ่นกินแบบเหนียวๆลาบเหนียวอะเนาะแต่ตัวนี้เรามากินสุก
อือฮึ เนี่ยค่ะจะเอาแบบ
คนไปเรื่อยคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ค่อยๆแข็งขึ้นมาดอก
เอาแบบสุกจั่งซี้เนาะ เห็นบ่เริ่มเป็นตอนแล้ว
ใช่ๆอย่างงั้นแหละ เดี๋ยวเพิ่นก็ค่อยเด้งขึ้นมาของเพิ่นน่ะเอาอีกเอาอีกจักหน่อย
เอาอีกบ่น้ำปลา
บ่หยังดอกหลายเราก็รินออกได้เออนั่นล่ะ
แค่นี้เนาะ อิหยังนี่คะ ค่ะ นี่โอ้นี่เป็นตาแซ่บนะ
นั่น เดี๋ยวก็เด้งขึ้นนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
เห็นบ่แน
เดี๋ยวเพิ่นก็ค่อยแขวนเสาเงาขึ้นดอก
่ เนี่ย ถ้าเพิ่นมักกินแบบนี้เพิ่นบ่มักกินแบบลาบเหนียวนี่เห็นบ่
คนโบราณเพิ่นก็กินลาบเหนียวค่ะปลาตัวนี้มันกินดิบๆได้ค่ะ
นี่น่ะเห็นบ่เนี่ย เริ่มแขนเซาเหงาไปตาแซ่บตาแซ่บ
เออนั่นล่ะเพิ่นก็จะค่อยๆแขวนขึ้นของเพิ่นดอก
แขนเซาเหงาก็คือมันเป็น
เดี๋ยวน้ำที่ผสมในเนื้อมันก็จะใสขึ้น
เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่
นั่นล่ะแบบนั้นล่ะ นั่นล่ะ อ้าวพอแล้วค่ะพอค่ะพอ
พอเนาะส่ำนี้เนาะโอ้อย่างที่
จากส่ำนั่นล่ะอย่างงามเลยคนสุกมาแล้วเนาะเราก็ท่าให้เพิ่นเย็นเด้อค่ะเด้อเราจั่งค่อยสิปรุง จั่งค่อยจะปรุงค่ะ เพราะปรุงตอนนี้บ่ได้ข้าวคั่วเพิ่นสิสุก มันสิเหนียว มันสิบ่เป็นตากิน เย็นแล้วปรุงแล้วจั่งค่อยสิแซ่บ
ค่ะขั้นตอนปรุงลาบได้บัด
จ้า ขั้นตอนปรุงเนาะบาดนี้พอมันเย็นแล้ว ใส่หนึ่ง
ใส่ค่ะ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
คั่วเองค่ะหอมหอม
สองเนาะ
ค่ะเอาตามปริมาณนั่นล่ะ คือบ่ตวงค่ะ ตวงบ่ได้ บ่รู้ว่าสิตวงส่ำใดเพราะว่าเราเอาเบิ่งปริมาณ
มื้อนั้นก้อยหอยเพิ่นว่าเผ็ดโพดก็เลย
ลดเผ็ดลงจักหน่อยคันเราเผ็ดอยากกินเผ็ดก็ตักให้เพิ่นก่อน
ลดเด้อ อยากเผ็ดก็ค่อยให้เพิ่นก่อน เพราะว่าเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นจ่มว่ามันเผ็ด
อืม
เผ็ดโพดเผ็ดโพเพิ่นว่า ลาบเราต้องใส่เกลือเนาะค่อยจักหน่อย
เพื่อความเข้มข้น
ถ้าบ่ได้ใส่นั่นล่ะค่ะ ผงนัวนะจ๊ะ มักหลายใส่หลายเด้อมักหน่อยใส่หน่อยแซ่บนัวแล้วแต่คนมักอันนี้ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะ น้ำปลานะคะ เมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้วน้ำปลาประมาณนี้นะจ๊ะ
อย่าลืมเด้อค่ะว่าเราคนน้ำปลาแดก
ซิมและจ้ะน้ำปลาแดกเขาบ่ค่อยนัวปานใดจ้ะ
อ๋อ
น้ำปลาแดกเขามันบ่อูมามิปานใดมันบ่ค่อยนัวปานใด บักนาวเนาะ
อืม
กินแบบคือลาบหมูนี่แหละ
แม่น
ถ้ามักรสแบบนี้
มีส้มมีนัวมีเผ็ด
ตัวนี้ ปรุงก่อนเด้อค่อยสิใส่อย่างอื่น มันได้ที่ก่อนเนาะเราก็เอาหัวนี้ลง
ใส่ไปโลด
เดี๋ยว
จั่งค่อยใส่ผัก
แป๊บนึง ข่าค่ะ ใส่หลายแฮ่งแซ่บ
ข่า
ครับ
ข่าที่หั่นฝอยไว้ ข่าอ่อนเด้อค่ะเด้ออย่าเอาข่าแก่ มันจะหืนค่ะ
ข่าแก่มันหื้นแล้วเป็นเส้นเลย
คำว่าหืนก็คือ มันจะขื่น
หอมแดงจ้ะ
หอมแดงหั่น
จ้าคนจ้า ผักชีหอม ตบท้าย
อา อ้ายสีเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ เริ่มน่ากินแล้วค่ะ
มันก็ชิมให้ด้วยค่ะมันร้อน
ไปชิมเบิ่งบาด
เอาข้าวคั่วออก มีแต่รสข้าวคั่ว
โอ๊ยหอมข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วก็คั่วเองพริกก็คั่วเองหอมหอม มันบ่จะบ่มีเหม็นสาบเหม็นหืนเลยค่ะ
เอารสอ่อนๆเพราะว่า
มันจะหอม
เพิ่นกินบ่ได้คือเฮา มันนัวค่ะ
เติมเข้าไปอีก
เติมน้ำตาลจ้าประมาณนี้เลยจ้ะ
จ้ะ
เปรี้ยวด้วย บ่เผ็ดเด้อจ้ะรสจักหน่อยหน่อย
เด็กน้อยหลายมันก็บ่แซ่บ ตื่มอีกจักหน่อยก็ได้ดอกค่ะเผ็ดหั้นน่ะ เออ เพิ่นก็คือสิบ่มัก
มันละบ่จ้าบปานใดแหม
จืด แม่นอยู่
ได้อยู่ดอกว่าเนาะ เผ็ดนัวเนาะ
คันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะบ่ได้เฮ็ดร้านผู้เด็กน้อยกินเนาะ ต้องมีเผ็ดแหน่จักหน่อยล่ะ
ลาบผู้ใหญ่เลย
เห็นแต่ว่าเพิ่นจ่มก็สิตื่น บ่เอาเผ็ดเอาซะเลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ซิมบัดนี้
สงสัยก้อยบักหอยมื้อนั้นมันบ่มีน้ำบ่มันเลยเผ็ด
เป็นจั่งใด โอเคแล้ว ขั้นตอนผักแล้วค่ะบัดนี้ หอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อย
หลายๆรสเนาะ จ้า ขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะก็
เราก็สิใส่ผักเนาะ
หอมเปรย์ด้วยจ้า
เดี๋ยวหั่นมาหั่น
กับ อันแน่เลยจ้ะ
สะระแหน่
กับตรงไว้จักหน่อยนึงแต่งหน้าเพิ่น
เอาโรยหน้าเพิ่น
จ้า โอ้บ่มีหยัง ลาบปลายั่วๆแซ่บ อร่อยมากมาย ลาบปลาตองแบบไม่เหนียวนะจ๊ะ
นี่มือโปรมือลาบ ปลา สั่งมาจาก
บึงกาฬ
บึงกาฬ โอ้เหนียวอีหลี
เหนียวอีหลีเว้ย
เหนียวตุ๋ยเลยค่ะ นี่เด้อวิธีคนเด้อค่ะเด้อต้มน้ำปลาแดกให้มันเดือดแล้วก็ ปล่อยมาให้มันอุ่นๆแล้วก็ให้มันคนในโคกมันสิค่อยๆสุก
คนง่ายกว่าเนาะ
เออ
ตลอดคนเนาะ
เอาเนียงน้ำปลาแดกมันนัวเนาะ มันสิได้เข้าเนื้อ เข้าหนังเพิ่น
โอ้ยคุณนะเสียงบรรยากาศเสียงกบเสียงเขียด
บรรยากาศฝนตกเช้าใหม่เด้อค่ะอีดแอดอีดแอดจักกบจักเขียด
อยู่กลางพัทยากันอยู่
ขนาดอยู่ในเมืองเด้นี่
อยู่ชานเมือง
กบเขียดกบเขียดฝรั่งค่ะกบเขียดเมืองพัทยา
อยู่ชานเมืองค่ะ
แต่ก็ฮ้องคือเก่าล่ะค่ะอีดแอดอีดแอดอบแอบอบแอบ
ว่าสิขอหวยเพิ่นอยู่เนี่ยออกแอบออกแอบหลาย <laughs>
<chuckles> เอา เนียงม่วนเนาะค่ะเนาะ กำถนัดมือคักเลย
มีหน้าเนาะเพิ่นอยากได้ครก
<chuckles>
บ่บอกว่าสิเอาเป็นตอนเนาะ
ค่ะ เป็นตอนค่ะเป็นตอน
ตอนน้ำมันต้องร้อนกว่านี้
มันต้องร้อน
ใช่
เอาที่เลยแผนกน้ำร้อนตะละ
บ่เราก็ เราไปคนในเตาก็ได้ค่ะ เอาแค่มันเด้งขึ้นมาจักหน่อยเราก็วางอะนะ คือบ่เอาสูตรดิบค่ะ บ่สูตรปลาเหนียวค่ะ เอาสูตรปลาสุก ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดสูตรปลาเหนียว
นี่สูตรลาบเหนียวค่ะ เออ ก็ผู้เพิ่นกินมักลาบเหนียวเนี่ย ปลาตองลาบเหนียวนี่เป็นจั่งซี้ค่ะหน้าตา มันสิออกมาแบบนี้ล่ะค่ะ
จ้า นี่แหละจ้ะหน้าตาจากที่เราทำเขาเฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะเอาเว้าภาษาอีสานมันค่อยคล่อง
อืม
นี่จ้ะลาบปลา
แล้วปลาตอง
บ่เผ็ดกับลูกโดดเด้อจ้าแล้วก็นี่ค่ะต้มส้มใบมะขามที่เราเฮ็ดผักแก้มก็มีใบสังนะจ๊ะ
แม่น
ใบบักตูมแล้วก็ใบบักกอก มันจะมีรสเปรี้ยวๆฝาดๆในแต่ละอย่างแล้วก็มีบักเขือ จ้ะ โอ้ยแซ่บมุนจอแน่นอนพี่น้องเอ้ย ค่ะมักคลิปก็กดติดตามกด แชร์กด Subscribe ให้เด้อจ้าป้อมต้อมเฮ็ดกับครัว2ปอเด้อจ้า ให้เป็นกำลังใจของทีมงานจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป แซ่บๆนัวๆให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ พ้อกันใหม่คลิปใหม่เด้อจ้า
จ้า ๆ จ้า ๆ
บาย